สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ อยู่กับผมไอ้สล็อตเกมที่เราจะเลือกเล่นวันนี้ใน Luckyniki ก็คือ MegaPyramid นะครับกดเข้าเกมกันไปเลยดีกว่านะจ๊ะ มาครับผม เกมนี้ก็เป็นของค่ายเลไทเกอร์นะครับผมทุนแค่สามพันบาท อ่ามาดูตัวจ่ายกันก่อนเลยนะครับผมชนะมากกว่า ห้าพัน เท่า free spin สามตัวขึ้นไปแถวที่หนึ่งสามห้าเท่านั้นนะครับผม อ่าตัวจ่ายก็ประมาณนี้นะ ผมบอกเลยว่าเกมนี้เด็ดถ้ามันแตกจริงๆมันเด็ดมาก เพราะว่าผมเคยเล่นนะทุนแค่สามพัน ตอนละ ยี่สิบนะ ก็รับชมเพื่อความบันเทิงกันด้วยนะครับ ไม่แนะนำให้เล่นตามกันแต่อย่างใดเนาะ ไป มันจะล็อกเป็นบางครั้งให้เรานะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะล็อกตาไหนให้เราบ้างนั่นแหละ งั้นก็เทอร์โบเลยแล้วกันนะครับผมรับชมเพื่อความบันเทิงลุย ผมบอกเลย ถ้าได้เข้านะ รับรอง มันจะมีฟีเจอร์เนี่ยเห็นไหมเห็นมันล็อกเนี่ยมันล็อกไม่รู้ว่าล็อกกี่ตาแล้วทำไมมันถึงล็อกให้เราอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับ โอ้โหแล้วไม่มาให้เราเลยไงประเด็น มันจะมีฟีเจอร์ตรงนี้ครับ มันจะขึ้นมาสุ่มตัวเนี่ยอุ้ยอย่ามาหลอกนะ ถ้าท้องฟ้าเป็นสีดำมารอดูเลย บางทีก็เอาละล็อกอีกตัวนึงอีกตัวนึงมาก่อน โอ้โหไม่มาเลยจาน เรียบร้อย ล็อกละ มาก่อนอีกตัวนึงอะ หายเลย เดี๋ยวรอดูนะครับมันก็มีฟีเจอร์ตรงนี้ด้วยสุ่ม spin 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 ได้ด้วยนะ บอกแค่นี้ ห้าสิบตาแรกจะมาเลยหรือเปล่ายิ่งมาไวก็ได้ยิ่งเลิกไวอะถ้ามันแตกอะ แต่ก็เข้ายากนะครับผม อุ้ย ผมไม่ล็อกวะ ถ้าเมื่อกี้ล็อกก็มีลุ้นแล้วจะเข้าหรือเปล่าอ่าหมดไปแล้วห้าสิบตาแรกไปอีกห้าสิบตาครับ อุ๊ยอือหือ มาสองตัว เนี่ยมันไม่ล็อกคือยังไงอะงงเนี่ยไอ้ที่อย่างนี้ล็อก <laughs> งงว่ะ โอ้ เดี๋ยวมันจะมีแบบได้สัญลักษณ์ตัวเดียวกันหมดเลยนะ มีโอกาสอยู่ ขอแค่มา ดีนะผมไม่เบียดตาละสามสิบอ่ะ ไม่งั้นหมดไวแน่ครับ หวังว่าคงจะมาให้เรานะหวังว่าคงจะมาให้เรานะ นี่ไงมาแล้วนี่ไงเนี่ยฟีเจอร์ เรียบร้อยเข้าแล้วครับผมคุณผู้ชม ตาละยี่สิบนะ กำไรขอหนึ่งพันขึ้น จะได้เท่าไหร่ไม่ว่า ตัวแพงๆ ขอเป็นตัวไอ้ตัวดำๆเนี่ยได้ไหมไม่เอาตัวสัญลักษณ์ถูกๆนะ ขอละขอละ โอ้เลยไปเลยเรียบร้อยดิอย่างนี้ตัวถูกแน่เลยว่ะ โอ้ย โอ้แล้วได้น้อยด้วยดู เนี่ยมันจะมาแบบเต็มๆอย่างนี้นะครับคุณผู้ชม แต่รอบนี้ผมได้น้อยมันต้องมาเยอะๆกว่านี้โอ้โหนี่ไม่มาเลย อ่ะดูดิ เออ นี่ถือว่าเยอะอยู่ น่าจะบิ๊กวิน ตัวนี้มันไม่แพงเท่าไหร่นะครับ ต้องเป็นตัวสัญลักษณ์พวกนี้โอ้สามร้อย น่าจะได้หมุนต่อแน่ๆเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยแต่ล็อก free spin นะ โอ้แถวตรงกลางไม่มา แถวตรงกลางโอ้โห เพื่อน love ถึงพันไหม โอ้ เรียบร้อยหายไปเลย น่าจะถึงอยู่ มั้งนะครับตาสุดท้ายละ โอ้โหไม่ถึงเกลือครับอันนี้คือเกลือ อันนี้ต้องบอกเลยว่าเกลือนะครับผม ไม่มันไม่ค่อยจะมานะดูก่อนว่ามันจ่ายแพงไหมตัวนี้ โอ้โหดีไม่ได้ตัวนี้นะ เนี่ยผมขอหัวใจอย่างนี้ก็ได้หรือว่าอย่างเงี้ยตัวข้างบนอย่างเงี้ยไม่เป็นไร แล้วต่อเพิ่มเบ็ดดีกว่าไหม แม่งกลัวอย่างหนึ่งอะเพิ่มเบ็ดแล้วมันจะไม่มาให้เรานะครับเอาจริงเลยปะ เฟลชิบหายเลยว่ะโอ้ เพิ่มเบ็ดไปแล้วนะครับผมตาละสามสิบใบเลย สุดเป็นตัวแพงก็จบแล้ว แต่อย่างว่ามันมายากอยู่แล้วแหละ หวังว่าคงจะมาให้เราอีกสักรอบนะ เออล็อกไปแล้วหนึ่งตัวหนึ่ง หรือว่าไอ้ฟองฟ้าสีดำมาเลยเนี่ยรับรอง ตะกี้ถือว่ามาไวนะครับผมบอกเลย แต่ว่าแม่ง ไม่แตก มาไหม เอาละ โอ้มาหลอกกันอ่ะ เฮ้ยหลอกเก่งนะมึง ตัวหนึ่งมาดิ โอ้ กิบเลยว่ะเงียบกิบเลยว่ะ เอาละครับผมรอบนี้ เป็นตัวนี้ได้เยอะไหม เจ็ดร้อยโอเค ถ้ามันเป็นตัวแพงอะครับรับรอง ไม่ต้องเข้า free spin ก็ได้อะอะไรเงี้ย เอาละเอาละโอ้โห ถือว่าได้ต่อทุนมาอีกอยู่นิดนึงเมื่อกี้ อะไรสักสักหน่อยเฮ้ยเพื่อน มาโอ้โห ถ้าเข้าอีกรอบรอบนี้ผมว่าแตกถ้าเข้าอ่ะ ฟีเจอร์ไอ้ท้องฟ้ามืดมารอบเดียวอยู่สองรอบอยู่เลย มาหน่อยมาทีๆหน่อยเพื่อน มาแบบเป็น free spin เลยยิ่งดีเลยนะครับ เฮ้ย โอ้โหไม่มาเลยเว้ยเอาละเหลือพันสี่ละเพิ่ม bet แล้วมันจะไม่มาเลยเหรอวะเนี่ย อุ้ย big win เลยอะครับผมตัวแพง พันหก เย็ดแค่โคตรแพง คืนทุนเฉย โอ้ไม่อยากจะคิดเลยถ้ามันสุ่มได้ตัวแบบเมื่อกี้นะ แล้วมาเต็มๆเนี่ยเป็นหมื่นอะบอกเลย เรียบร้อยครับเรามีทุนต่อยอดอีกยาวๆนะ คงต้องเข้าให้เราแล้วแหละ กำไรสักพันหนึ่งอะขอให้เนี่ย เอาละคุณโอ้โหไอ้เหี้ย ครับโอ้โหหลอกเยอะ หลอกเก่งจริงนะ รอบนี้ไม่หลอกว่ะตัวถูกสุดด้วย โอ้โห ขอเป็น free spin ได้ไหม โอ้โห หลอกเก่ง เอาแล้ว เอาแล้ว ตรงกลางไม่มาจบไอ้เหี้ย โอ้ ร้อนเลย อากาศก็ร้อน โอ้โห โอ้โห อีกรอบเดียว โอ้โหไม่มาครับ คือพีระมิดมันไม่ขึ้นมาช่วยเราเนาะถ้าขึ้นมาช่วยก็ โอ้ยทำไมหลอกมัน หลอกเก่ง อุ้ยโอ้โหตัวคัมภีร์มีน้อยไง ว่าแล้วแหละถ้าได้ตัวแพงๆก็จะมีน้อยนั่นแหละนะ อันนี้แหละต้องมาแล้วเอาจริงๆป่ะ งงว่ะ บางทีก็ล็อกสองรอบบางทีก็ล็อกล็อกรอบเดียวนะผมก็งง เอาหน่อยเว้ย เข้าให้กูรอบเดียวจริงๆเหรอวะเพื่อน แตกไม่แตก มันแตกหรือเราแตกนะครับผมมาดูกัน ผมมั่นใจว่าถ้าเข้า free spin อีกรอบผมว่าผมน่าจะแตกเลยแหละ ไม่รู้แหละมันเป็น sense แต่ว่ามันจะเข้าให้เราไหมแค่นั้นแหละ เดี๋ยวพันสองแล้วด้วยไม่น่าจะมาแล้วว่ะ ความรู้สึก ท้องฟ้าก็ไม่มืดเลยนะครับตอนนี้ดูดิ เออพูดแล้วก็มา The Cover โอ้โหร้อยแปดสิบตัวถูก ไปอีกห้าสิบ เอาละโอ้โห ไอ้เหี้ย ถ้าเป็นตัวสีดำนะ โอ้โหมาเหอะมาเหอะมาเหอะ มาเหอะ มาให้เรารอบเดียวจริงๆแหละ แม่ง เพราะว่าเราเพิ่ม bet ด้วยนะครับเกม ผมบอกเลยว่าถ้าได้เข้า free spin แล้วออกมาถ้าเพิ่ม bet โอกาสที่คุณจะไม่ได้แล้วแม่ง โคตรเยอะ ดูแบบผมดิพอเพิ่ม bet แล้วมันมาไหมล่ะ โอ้โหมันไม่ใช่แค่เกมนี้นะ หลายเกมแล้วเดี๋ยวก่อนโอ้โห ไม่มาว่ะ ห้าร้อยสุดท้ายละ ขอร้องขอต่อทุนอีกหน่อยนึงเหอะ ขอต่อทุนอีกหน่อยนึงเหอะ ต่อทุนอีกนิดนึงได้ไหมเพื่อน ท้องฟ้าจงมืด สงบ ปุ๊บ เรียบร้อย ยาวๆเลยเรา โกงความตายได้ไหมอะไม่ได้หรอก เรียบร้อย เจ๊ง ของแท้ โอ้ ไม่น่าเลย ผมแนะนำเลยนะ ใครออกมาแล้วไม่ต้องไม่ต้องเพิ่ม bet นะครับ ออก free spin มาแล้วไม่ต้องเพิ่ม bet นะไม่งั้นก็เป็นแบบผมนี่แหละ โอเค คลิปนี้ก็เจ๊งกับเกม MegaPyramid ไปนะครับ ถ้าใครชอบผมฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ โอ้ย เซ็งว่ะ